ยังศรัทธาแล้วก็ยังรักอาชีพนี้อยู่ แม้ว่ามันจะไม่ใช่อาชีพที่ทำเงินรายได้มากมายมหาศาล แต่เราก็อยู่ได้ เราก็มีความสุขอยู่กับเด็กๆได้ แต่ก่อนนี้ผมเป็นครูสอนในโรงเรียนปอเนาะ นะครับ สอนในโรงเรียนปอเนาะนะครับ แต่เป็นข้าราชการนะ
ค่ะ
เนี่ยทางราชการส่งไปช่วยโรงเรียนเอกชนคือประเภทโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาตอนนั้นนะ แล้วก็เปลี่ยนมาเรื่อยมาเป็น ศึกษาธิการอำเภอ พอกระทรวงศึกษาธิการก็เปลี่ยนโครงสร้าง
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนเห็นเห็นเห็นเป็นโอกาสว่าเราน่าจะได้ ใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีเนี่ย น่าจะช่วยตรงนี้ให้กับ เด็กๆนะ
ค่ะ
นี่คือความคิดผมก็เลย เขาให้โอกาสที่จะขึ้นไปเป็น รองผอ.เขต
ค่ะ
ตั้งสองครั้งแต่ผมว่าผมขอไม่ใช้โอกาสนั้นขออยู่โรงเรียน เพราะผมคิดว่ามันมันผมมีความสุขนะถ้าอยู่กับเด็กๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่ม สถานการณ์ใหม่ๆกับปีสี่หกสี่เจ็ดมาเนี่ย ของกาบังในโรงเรียนค่อนข้างจะ ชุมชนเขาจะดูแล
ค่ะ
อย่างโรงเรียนที่ใกล้ที่ไกลที่สุดตอนนี้ของของ อำเภอกาบังคือคลองน้ำใสเนี่ยลึกจากที่นี่ไปประมาณ ยี่สิบกว่ากิโลนะ
ค่ะ
ชุมชนเขาดูแล
อืม
นะแต่ก็ถามว่าเกิดเหตุการณ์ไหม ก็เหมือนกับตรงนี้โรงเรียนถูกเผาไปสองครั้งไอ้ครั้งหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
ถูกเผาไปแล้วก็ได้สร้างใหม่
ตอนที่โรงเรียนที่นี่ถูกเผาหนูอยู่ในเหตุการณ์ไหม
อ๋อ ก็อยู่ค่ะ เขาประมาณตอนกลางคืนอะ เขาจะ
อืม
วางเพลิงอะไรแบบนี้
แล้วตอนกลางคืนวางเพลิงเสร็จรุ่งขึ้นหนูมาดูโรงเรียนไหม
ค่ะ เพราะว่าหนูอยู่ใกล้กับโรงเรียน พอ พอหนูเห็นแบบไฟขึ้นมาแบบนี้ค่ะ หนูก็เลยออกมาดู
อื ออกมาดูตอนกลางคืนด้วย แล้วพอออกมาดูแล้วเป็นยังไงตอนนั้น
ก็รู้สึกเสียใจมากค่ะ
ร้องไห้ไหม
ร้อง
อืมก่อนหน้านี้สอนที่ไหนมาก่อนคะ
บ้านเตาปูนบันนังสตา
อ๋อในพื้นที่บันนังสตา
ในพื้นที่บันนังสตาเลย
อันนั้นก็เสี่ยงเหมือนกัน
อยู่ที่นั่นเนี่ย ในหมู่ที่สามของบรรดาบันนังสตาตรงนั้นเนี่ย ความเสี่ยงสูง
ค่ะ
ในเส้น ถนนสายสี่หนึ่งศูนย์ นะ
อ๋ออยู่ในเส้นสี่หนึ่งศูนย์
อยู่ติดเส้นสี่หนึ่งศูนย์
ค่ะ
นะครับมีความเสี่ยงสูงแล้วน้องเขยผมก็โดนสถานการณ์นะ
น้องเขยนี่เป็นครู
เขาเป็นทหาร
อืม
ตั้งแต่ปีสี่เจ็ด นะคะตอนนั้นหกสิงหาสี่เจ็ด มันก็ ระยะเวลามันก็ช่วยได้แต่ความรู้สึกมันก็ยัง แล้วก็ คือดีอย่างเดียวก็คือเขาไม่รู้สึกเจ็บ คาที่เลย ตอนนั้นพี่อยู่จังหวัดปัตตานีอำเภอกระเพาะ นะ แฟนพี่ก็อยู่อำเภอรามันสำนักงานของกรมทหารพรานสี่หนึ่งอะค่ะก็ไปทำงานตอนเช้าเจ็ดโมงสิบห้าเหตุเกิดเหตุนั้น ก็ จะถามความรู้สึกนะว่ามันเป็นยังไงอะนะสำหรับคนที่สูญเสียกับเรื่องนี้
กลัวความตายไหมผมว่าทุกคนมีความรู้สึกนี้นะแต่พอถึงเวลาจริงๆปั๊บมันจะเลยขีดนั้นไปตอนนี้ตอนนี้ไม่คิดละ ขอเพียงว่าขอให้ผมมาถึงโรงเรียน นะผมมาถึงโรงเรียนแล้วผมเส้นทางที่ผมเดินทางผมก็เดินประจำในเวลาที่ใกล้เคียงกันตลอด นะครับ เส้นทางนี้เป็นเป็นเส้นทางที่ที่ใช้ในการเดินทางไป ปฏิบัติหน้าที่ประจำ นะครับ ก็ ห่างจาก โรงเรียน ยี่สิบกิโล
บางทีก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ แต่ว่า พี่รู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นเพื่อนเขา เพื่อนเขาก็อยู่หลายๆคน เราก็บางทีก็นึก วันนี้มีเหตุการณ์ยิงครูวันนี้ก็ไม่สบายใจแต่ว่าทำงานก็นึกถึงตลอด พี่ว่าขอให้เขา ต้องระมัดระวังตัวสักนิดจะไปไหนมาไหนก็ต้องดูให้ดีก่อน อย่าไปไหนคนเดียว อยากให้เขาทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอะค่ะ
เป็นห่วงค่ะเป็นห่วงตลอดเลย ให้ระมัดระวัง ว่าเวลาไอ้นั้นให้ดูแลให้ดีอย่าเที่ยว กลัวตำคางทางเดินใช่ไหมล่ะให้สลับทางอะไรปะเนี่ยนะเป็นห่วง ก็เคยเลี้ยงก็เขาเรื่อยป่ะแต่มันนี่ก็ล่าออกซะแล้วนุ้ยเอ้ย ลบมาโยบ้านเผื่อมันจะลำบากเลย เป็นห่วงกัน เขาว่าเขาไม่เผลอไม่มีปัญหาให้เขาระวังตลอดภูมิใจค่ะ ภูมิใจมากเลยกับหลานว่าเออ สมเลยแหละแต่ว่าเขาทำมาได้ดีมากเลย
กำลังใจจากครอบครัวนี่สำคัญ
นอกจากครอบครัวแล้วส่วนอื่นก็มีมีความจำเป็นและก็สำคัญนะ
อืม
ครอบครัวอันดับแรกกำลังใจจาก เพื่อนร่วมงาน
อืม
จากชุมชน จากผู้บังคับบัญชาแล้วก็จากหน่วยงาน สูงๆขึ้นไปมันเหมือนกับว่าคุณเข้าไปทำหน้าที่ตรงนี้เขาส่งกำลังบำรุงเขาช่วยดูแลในหลายๆเรื่อง นะครับ ในเรื่องสวัสดิการต่างๆถ้า ถ้าให้เป็นไปได้ ให้เขาได้ใช้ประโยชน์ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ จะดีที่สุดอย่างสมมุติในกอเนี่ย เขาบอกว่า เขาเป็นผู้เสียสละ นะอยู่ในพื้นที่อยู่อยู่ไหนแล้วแต่ที่คนอื่นเขาไม่อยากอยู่แต่นายกอาสาที่จะอยู่ต่อเป็นการสร้างโอกาสให้กับเด็กตรงนั้น สมมตินายกบอกว่าไม่ไหวแล้วเว้ยไปนะถามว่าใครจะอาสาเข้ามา
อืม
และตรงนั้นน่ะนักเรียนตรงนั้นเนี่ยชุมชนตรงนั้นเยาวชนที่นั่นใครจะดูแล ใครจะให้โอกาสเขาหยิบยื่น สิ่งเหล่านี้ให้เขา นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์ใหม่ๆที่ให้สวัสดิการให้กันแล้วแต่ ไม่เกินเจ็ดวันแล้วครับ ทุกอย่างมันเหมือนคลื่นกระทบฝั่งมันก็หายไปเลย
อืม
ผมขอยกตัวอย่าง ท่าน จ่าเพียรรู้จักใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงมั้งใครพูดถึงไหม
อืม
ถ้าสมมุติว่าจ่าเพียรยังอยู่ ย้ายออกจากพื้นที่ก็ได้ ไปอยู่ตรงไหนก็ได้ผมถามว่าความรู้ที่จ่าเพียรมีอยู่ประสบการณ์ที่จ่าเพียรมีอยู่ สามารถเอามาใช้ที่นี่ได้ไหม คนที่มาอยู่แทนจ่าเพียรพี่ผมไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมควรจะทำยังไงควรจะเข้าไปหาใครคุยกับใครดี
อืม
ผมเจอปัญหาอย่างเงี้ยพี่พอจะแนะนำผมได้ปะ
อืม
เช่นกันครูที่มีประสบการณ์ คนที่มีความรู้
ค่ะ
ถ้าเขาเหล่านี้ยังอยู่ เอาเข้ามาใช้
อืม
ไม่ใช่ใช้กำลังเขาขอความรู้ขอความคิดขอความ คำแนะนำที่มันเป็นประโยชน์
ค่ะ
เอามาใช้ประโยชน์ได้มูลค่าของมันมหาศาล ใครจะมองว่าไม่มีค่าก็ได้แต่ผมมองว่าประสบการณ์ความรู้ของคนนั้น มันประมาณค่าไม่ได้ สถานการณ์ จากจากปีสองเก้ามาเนี่ย ในเรื่องของคุณภาพการศึกษาผมว่ามันมันก็ก้าวหน้าขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถามว่ามันถึงจุดพอที่จะไปแข่งขันกับคนอื่นได้ไหม ยังห่างไกลนะครับ
ค่ะ
หนึ่งเรื่องของภาษา นะภาษาซึ่งผู้เรียนที่นี่รวมถึงผู้ปกครองรวมถึงชุมชน
ค่ะ
ยังใช้ภาษาถิ่น
อืม
เพราะฉะนั้นการเข้าใจภาษาไทย อย่างลึกซึ้ง
ค่ะ
มันก็เลยไม่เกิดขึ้น
อืมโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรเรียนดีๆอยากเป็นอะไร ฮะ อยากเป็นอะไร
และเป็นครูวิชา วิชาศิลปะ เพราะผมทำรูปได้
อ๋อ
สนุกดี
เขาจะพูดอย่างนี้
ค่ะ
อย่างถ้าว่า ไม่อยากเรียน
ค่ะ
เขาก็จะบอกว่าไม่เอาเรียนอย่างสมมติว่าอย่างสมมติว่า ครูชั่วโมงนี้ไม่ไม่เอาเรียน
อืม
คือพูดชั่วโมงนี้ไม่อยากจะเรียนนะคือเขาจะเรียงตามภาษาของเขาไงถ้าจะพัฒนาการศึกษาที่นี่ จะต้องเอาคนที่มีความคิด ในลักษณะของจิตสาธารณะจริงๆครับ
ค่ะ
จิตสาธารณะ พร้อมที่จะเสียสละบางเวลา
อืม
เพราะคนที่เป็นครูต้องเริ่มจากออกจากบ้านต้องคิดเลยว่า วันนี้ฉันจะให้อะไรกับเด็กฉันจะไปถึงโรงเรียนเสร็จแล้ว ฉันจะต้องทำอะไร ก่อนเข้าโรงเรียนก่อนเข้าห้องก่อนเข้าสอนเราจะต้องทำอะไรบ้าง
อืม
เข้าไปสอนแล้วจะเอาความรู้ตรงส่วนไหนไปให้กับเด็ก
ค่ะ
แล้วเรานอกเหนือจากความรู้ แล้วมันจะต้องมีการอบรมสั่งสอนในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้เด็กเกิด อะไรทักษะ
ค่ะ
หล่อหลอมเอาความดี
อืม
ความ ที่มัน เป็นคุณลักษณะที่สังคมเขาต้องการ ถามว่าท้อไหม มาถึงขั้นนี้แล้วไหมล่ะครับ
เลยมาแล้ว
มันเลยจุดที่จะบอกว่าท้อหรือจะมัน ไม่อยากจะเป็น นะฮะแต่ถามว่า เราจะหนีไหมผมคิดว่าผมไม่ไป
อืมกว่าปี
ผมไม่อยากทิ้งแผ่นดิน
เหตุผลเดียว
ครับ ไม่อยากทิ้งแผ่นดินให้แผ่นดินนี้มัน เขามองว่า คุณไปอยู่ที่อื่นเพราะคุณไม่รักแผ่นดิน
อืม
ผมสงสารเด็กๆที่นี่
ค่ะ
ทิ้งผมผมผมไม่ทิ้งอ่ะผมทิ้งไม่ลง <coughs> ผมคิดว่าผมสามารถที่จะ พัฒนาเขาได้ หวังเพียงแค่ว่าเขาจะได้มีชีวิตในสังคมที่มันดีขึ้น บางคนเนี่ยอาจจะขาดโอกาส อาจจะไม่มีที่ไปครอบครัวเขาอาจจะเดือดร้อนถ้าเราไม่ให้โอกาสเขาไม่ช่วยเขาไม่พูดคุยกับเขาไม่ให้กำลังใจเขา ผมว่า ตรงนั้นเนี่ยเราไม่รู้เขาจะไปพึ่งใคร เขาฝากว่า ชีวิตครูนั้นมันมันหาความสบายไม่ได้ นะครับ หาได้ยาก ก็ฝากว่าขอให้ทำหน้าที่ของครูที่ดีที่สุด
ค่ะ
ไม่ใช่ครูที่ดีหรือที่ดีกว่าแต่ขอให้เป็นครูที่ดีที่สุด ในสายตาของ เด็กๆนะครับของผู้ปกครอง
ค่ะ
ของชุมชน นะครับแล้วครูจะ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย